การลงทุน Pool Villa คืออะไร ธุรกิจนี้นะครับเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากเลย บางคนอาจจะเข้าใจว่าต้องลงทุนสูง แต่ธุรกิจนี้หัวใจหลักๆ ก็คือผลตอบแทนที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อ 1 การหาบ้านมาปรับปรุงแบบมีสระหรือไม่มีสระก็ได้ ถ้าเราเปรียบเทียบกับการสร้างบ้านใหม่เลย ระยะเวลามันจะช้ามาก แต่ว่าวิธีที่เราทำการหาบ้านมือสองมาปรับปรุง ถ้าบ้านไม่มีสระว่ายน้ำเราก็เพิ่มสระเข้าไป หรือบ้านที่มีสระว่ายน้ำอยู่แล้วเราก็ปรับปรุงฟังก์ชันต่างๆ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ร่นระยะเวลาแล้วก็รวดเร็วนะครับข้อ 2 เราสามารถเลือกทำเลที่จะลงทุนตรงไหนก็ได้ ลักษณะของการทำ Pool Villa ตัวนี้เป็นธุรกิจแบบปรับปรุง เราสามารถเลือกพื้นที่โซนในตำแหน่งที่น่าสนใจ หรือตรงที่ตามเราต้องการได้เลยสามารถทำเป็นหลังเดียวหรือ 2 หลังเล็ก ๆ น้อยๆ ตามกำลังของเรา ข้อที่ 3 สามารถนำตัว Pool Villa ตัวนี้ไปเป็นธุรกิจแบบปล่อยเช่ารายวันหรือรายเดือน ถ้าเรามีความรู้ในเรื่องของการปล่อยเช่า เราก็สามารถนำตัวบ้าน Pool Villa ไปต่อยอดได้อีกทางหนึ่งข้อ 4 ในการลงทุน Pool Villa แบบปล่อยเช่า เราสามารถกำหนดแนวทางนะครับในรูปแบบของการปล่อยเช่าได้อีกนะ เป็นลักษณะการสร้างบรรยากาศแบบเป็นในเชิงของสร้างสรรค์ปาร์ตี้อีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่เงียบสงบ ดังนั้นนะครับเรื่องของการเลือกพื้นที่ที่จะมาทำธุรกิจตัว Pool Villa เนี่ยมันก็มีความสำคัญเหมือนกันครับข้อ 5 การลงทุน Pool Villa ในเรื่องของการปรับปรุงเพื่อการทำกำไรส่วนต่าง เราสามารถหาบ้านแบบเป็นที่ต้องการของตลาดนำมาปรับปรุงให้เป็น Pool Villa เพื่อสร้างมูลค่าแล้วก็ตัดขายได้เลย ใครที่ชื่นชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้เข้าไปติดตามได้ใน Line @renovateyai